สวัสดีครับพบกับช่อง EH9 อีกแล้วนะครับโอ้โหแดดแรงมาก นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่มงแซงมิเชล ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่มงแซงมิเชลเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เนาะก็คนเยอะมากดูสิเต็มไปหมดเลยมีแต่คนเต็มไปหมดเลยนี่ก็ทางเข้านะครับคนเต็มไปหมดเลยซึ่ง สำหรับมงแซงมิเชลเนี่ยอันนี้ก็มันอยู่ที่ แคว้นนอร์มองดีนะครับผมเรียกกันนอร์มองดีนะครับเป็นแคว้นหนึ่งที่นี่เขาปกครองกันเป็นแคว้นๆนะครับเนาะซึ่งตอนถ้าเราย้อนกลับไปก่อนปี 2015 เนี่ยมันจะอยู่ที่เขาเรียกว่าบาสนอร์มองดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะแคว้นนอร์มองดีอ่ะมันมีสองจุดก็คือมันเป็นแบบบาสนอร์มังดีกับโอ๊ตนอร์มังดีแต่ปัจจุบันเนี่ยเขารวมแคว้นเรียบร้อยแล้วตอนเดิมมันมีอยู่22แคว้นตอนนี้มันเหลือแค่13แคว้นแล้วสำหรับที่ฝรั่งเศสนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ สำหรับมงแซงมิเชลเนี่ยก็อยู่ที่แคว้นนอร์มองดีนะครับอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ département อะมันน่าจะแปลว่าเมืองมั้งก็อยู่ที่เมืองที่เรียกว่าเมืองมองชนะครับผมก็คนเยอะมากเนาะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จริงๆเรื่องราวของ มงแซงมิเชลเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แบบยาวมากมันเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 ที่ 8 นู่นจนถึงปัจจุบันเลยเนาะเดี๋ยวค่อยมาฟังกันว่ามันมีอะไรบ้างค่อยๆเล่าไปทีละจุด2จุดแล้วกันนะครับโอเคไปดูก่อนว่ามันสวยยังไงนะ สำหรับมงแซงมิเชลนะครับผมก็จริงๆจากประวัติอะไรต่างๆเนี่ยมันก็นานพอสมควรนะเขาบอกมันเริ่มตั้งแต่ประมาณปลายไม่ปลายด้วยประมาณช่วงคริสตศตวรรษที่ 8 เลยทีเดียวนะครับผมนานมากเพราะเขาบอกสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ได้ชื่อมงแซงมิเชลมาก่อนมันชื่อว่ามงโตมเบอร์มันก็น่าจะหมายถึง ภูเขาที่ไว้สำหรับฝังศพอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่ามันถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นมงแซงมิเชลอย่างปัจจุบันได้ยังไงมันเกิดขึ้นเพราะว่า คนที่ตั้งชื่อนี่แหละแซงมิเชลนี่แหละคือคนนี้แหละจริงๆเขาไม่ใช่คนเนาะเขาเป็น saint เนาะ saint ก็คือเป็น saint เป็นนักบุญ อะไรประมาณนั้นนะก็มาเข้าฝัน l'évêque d'Offense l'évêque d'Offense ก็หมายถึงบิชอปแห่งเมืองโอฟองชนั่นแหละซึ่งเขาชื่อว่า โอแบร์ เขาชื่อโอแบร์นะครับมาเข้าฝันก่อนซึ่งเขาเข้าทั้งหมด3รอบเพราะอะไรเพราะว่ารอบแรกพอมาเข้าฝันปุ๊บ คุณนักบุญเขาก็ไม่เชื่อโอแบร์เขาก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบว่าเป็น saint หรือเป็นแบบตัวแทนจากพระเจ้ามาบอกให้สร้างแล้วนึกว่าเป็นซาตานอะไรเงี้ย ครั้งที่2เข้าฝันรอบ2ก็ไม่ทำเหมือนเดิมนะครับจนสุดท้ายคือรอบที่3เขาก็มาเข้าฝันในรอบที่3อะจนแล้ววิธีเข้าฝันรอบที่3คือไงเขาก็บอกว่าใน2รอบมึงไม่เชื่อใช่ไหมรอบที่3นางก็เลยเอานิ้วอะ จิ้มไปที่หน้าผากเป็นรูเนาะจิ้มปุ๊บไปเลยเงี้ยแล้วก็ นักบุญโอแบร์ก็ตกใจตื่นขึ้นมาแล้วก็ ไปดูว่าสรุปมันมีรูอยู่ที่หัวจริงๆนางก็เลยอ๋อเชื่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยเกณฑ์ไพร่เกณฑ์คนอะไรต่างๆเนี่ยมาสร้างมงแซงมิแชลนี้ขึ้นนั่นเองนะครับผมนั่นคือเรื่องราวในตอนที่เป็นตำนานเขาบอกเป็นตำนานเล่าว่าอย่างงั้นเนาะก็เลยสร้างขึ้นมาแต่ว่าเขาบอกมันเหมือนว่านะก็ตอนก่อนสร้างใหม่ๆมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนี้มันก็แบบเป็นแบบ เป็นโบสถ์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยสร้างก่อนในช่วงศตวรรษที่8ประมาณนั้น แล้วก็ในช่วงศตวรรษที่10มาปุ๊บเนี่ยศตวรรษก็คือคริสตศตวรรษนะศตวรรษที่10ก็จะเริ่มแบบขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็จนเห็นอย่างที่ทุกวันนี้ไอ้ตัว l'abbaye ก็คือตัวโบสถ์หลักหรือตัวโบสถ์นั่นแหละก็ถูกสร้างขึ้นนะครับผมที่มงแซงมิเชลที่เราเห็นนี้เนาะประมาณนั้นถูกสร้างขึ้นตอนนั้นเลยแล้วก็มันเรื่องราวมันยาวมากเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อแล้วกันตอนนี้ขอเดินดูก่อนว่ามันอากาศดีมากวันนี้ชอบมากดูดิดูดิ เดี๋ยวขาวเชียว ไม่ต้องเห็นหรอก <chuckles> มาฟังเรื่องเล่ากันต่อจากเมื่อกี้เนาะที่จบตอนศตวรรษที่10ไปแล้วซึ่งในยุคนั้นพอมันสร้างตัวโบสถ์เสร็จปุ๊บขึ้นมาเนี่ยตรงมงแซงมิแชลเองเนี่ยก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการแสวงบุญไปในที่สุดเลยเขาเรียกกันว่าLe Pèlerinage นั่นเองนะครับซึ่งแปลว่าแสวงบุญอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็กลายเป็นศูนย์กลางใหญ่โตไปเลยจนกระเถิบมาถึงช่วงประมาณศตวรรษที่12นะครับผมก็ตอนจริงฝรั่งเศสเองเนี่ยกษัตริย์ฝรั่งเศสที่ชื่อว่าฟิลิปออกุสต์นั่นแหละเขาก็ ยกทัพมาตีแคว้นนอร์มังดีเพราะสมัยก่อนคือนอร์มังดีเอยหรือว่าเบอร์ตานเอยหรือว่า La France ที่เป็นฝรั่งเศสเนี่ยก็อยู่คนละที่กันแล้วเขาก็ยกทัพมาตีที่นี่ปุ๊บเขาก็ได้ทำลายนู่นทำลายนี่ไปหลายอย่างใช่ไหมแต่มงแซงมิเชลเนี่ยตลกมากนางเลือกมงแซงมิเชลขึ้นมาเพื่ออะไร นางเลือกมงแซงมิเชลขึ้นมาเพื่อที่นางจะกระทำการ laver l'épisode tragique laver l'épisode tragique มันก็หมายถึงการล้างมลทินนั่นเองคือแบบนางทำลายนู่นทำลายนี่ใช่ไหมนางก็เลย มอบเงินในการบูรณะมงแซงมิเชลอะไรเงี้ยจนกลับมายิ่งใหญ่ซึ่งตอนงานไอการบูรณะรอบนั้นเนี่ยสิ่งที่นางทำก็คือ เกณฑ์ช่างทั้งยุโรปทั้งเอ้ยไม่ใช่ทั้งฝรั่งเศสเลยเนี่ยมาสร้างมงแซงมิเชลขึ้นมาคือเท่มากๆในยุคนั้นมงแซงมิเชลเลยแบบโอ้โหเต็มไปด้วยงานศิลปะที่เยอะแยะมากมายเลยไม่เชื่อดูนี่ เห็นปะ ดีมาก ทีนี้เราก็กระเถิบมาช่วงศตวรรษที่ 14 กับ 15 เนาะที่พูดศตวรรษนี่คือคริสตศตวรรษนะที่ 14 ถึง 15 ซึ่งมงแซงมิเชลเองเนี่ยก็คือสำคัญมากในยุคนั้นเพราะอะไรเพราะมันเป็นยุคช่วงที่เกิดสงครามร้อยปีระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษแหมใครจำได้ไหมสงครามร้อยปีเรียกว่าอะไรจำได้ไหม หนูถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปดูก็ได้เดี๋ยวบอกมันก็เรียกกันว่า La guerre de Cent Ans นะครับว่าเป็นสงครามนั่นเองซึ่งอังกฤษตอนนั้นเนี่ยก็คือไล่ยึดไล่ตีมาทั่วไปหมดเลยไล่ตีฝรั่งเศสมาจนถึงนอร์มังดีนอร์มังดีก็โดนยึดนะบางส่วนอะไรเงี้ยยกเว้นมงแซงมิเชล ยกเว้นที่นี่มงแซงมิเชลเพราะอะไรเพราะกษัตริย์ยุคนั้นเนี่ยสั่งให้สร้างกำแพงล้อมมงแซงมิเชลไว้เลย7ชั้นอะไรเงี้ยแล้วนางก็สร้างประตูอะไรต่างๆใช่ไหมอังกฤษก็คือตีที่นี่ไม่แตกเป็นจุดหนึ่งที่ตีไม่แตกเลยทีเนี้ยพอตีไม่แตกแล้วเกิดอะไรขึ้น ไอแซงมิเชลหรือว่าเซนต์มิคาเอลเนี่ยก็เลยกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรผู้พิทักษ์ราชอาณาจักรเลยศักดิ์สิทธิ์ขึ้นกว่าเดิมคือนางก็ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาซะงั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่ตีไม่แตกนะจ๊ะเป็นเพราะแซงมิคาเอลซึ่งนางก็เลยกลายสภาพจากแซงธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็น Défendeur du Royaume นั่นหมายถึง ผู้ปกปักผู้พิทักษ์รักษาราชอาณาจักรอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวศักดิ์สิทธิ์เฉย มาต่อก็จะเป็นช่วงศตวรรษที่ 16 17 18 ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น เช่นในช่วงพระเจ้าหลุยส์ที่ 11 อย่างเงี้ยก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองโบสถ์ใหม่หมดเลยนะ จากที่แบบว่าพวกโบสถ์ต่าง ๆ เนี่ยจะขึ้นตรงกับพวก l'évêque หรือว่าพวกบิชอปหรือพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนใหม่ให้ขึ้นตรงต่อกษัตริย์หมดเลย ซึ่งมันก็ทำให้มงแซงมิแชลเนี่ยมันถูกเขาเรียกว่าอะไรอะถูก ละทิ้งหรือว่าทิ้งร้างไปเพราะว่ามันอยู่ไกลมากๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครค่อยมาดูแลอะไรเงี้ยจนสุดท้ายประมาณช่วงศตวรรษที่ 17 18 อะไรประมาณเนี้ยก็เริ่มกลายเป็นคุก แบบยิ่งช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสในช่วงปี 1789 อะไรแบบเนี้ยไอ้พวก La Révolution française ทั้งหลายเหล่านี้ก็คือกลายเป็นคุกไปเลย นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้งานอะไรก็ทำเป็นคุกเสีย จบอะไรเงี้ยยุคนั้น นะครับก็ค่อนข้างจะประมาณนั้นเลยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้งานหนักมากโบสถ์นี้ก็คือถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเขาเรียกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานในฐานะที่มันเป็นแบบโบสถ์แบบเขาเรียกอะไรอะเป็นที่แสวงบุญอีกแล้วอะเพราะมันลดความสำคัญลงไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังถูกนำมาใช้เป็นคุกอยู่ดีอะไรเงี้ยซึ่งเขาเรียกกันว่า La Bastille de la Mer เนาะก็คือหมายถึงคุกบาสตีที่อยู่ที่ทะเล นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นช่วงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงนั้นอะไรเงี้ยสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคศตวรรษที่ 19 แล้วก็ 20 จนถึงยุคปัจจุบันมงแซงมิแชลในช่วงศตวรรษที่ 19 เนี่ยพวกนักเขียนชื่อดังต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มเรียกร้องว่าเออคุกบัสเอ๊ยไม่ใช่คุกบาสติลเลยล่ะมงแซงมิแชลเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นคุกแล้วแล้วมันสวยขนาดนี้มันควรจะเป็นแบบสถานที่สำคัญๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมงแซงมิแชลก็เลยถูกยกระดับเลยนะหลังจากที่พวกนักเขียน นักอนุรักษ์ต่างๆเขาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นถูกยกระดับขึ้นมาให้กลายเป็นMonument historique ซึ่งมันก็หมายถึงแบบอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์เลยก็กลายเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เลิกเป็นคุกไปในที่สุดในยุคศตวรรษที่ 19 โดยเป็นแกนนำก็เป็นพวกวิกตอร์ อูโกอะไรอย่างเงี้ยคนชนดังๆทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำกันอะไรเงี้ยศตวรรษที่ 20 ก็มาต่อ พอศตวรรษที่ 20 ปุ๊บเนี่ยมงแซงมิแชลเนี่ยก็เลยได้ขึ้นทะเบียนเป็น มรดกโลกในศตวรรษที่ 20 เลยนะครับก็คือจากเป็นแค่ Monument historique ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น Patrimoine mondial ไปด้วยอะไรเงี้ยก็คือยิ่งใหญ่อลังการไปเลยทีนี้ก็เลยได้รับมรดกโลกไปจากยูเนสโกนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งไอในช่วงศตวรรษที่ 19 พอมงแซงมิเชลได้กลายเป็นแบบ monument historique แล้วเนี่ยเขาก็มีการเฉลิมฉลองใหญ่โต แล้วก็มีการ ทำประติมากรรมชิ้นสำคัญอันหนึ่ง ที่เรียกว่าSaint Michel terrassant le dragon ซึ่งมันแปลว่าแซงมิเชลหรือผู้พิชิตมังกรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอารูปปั้นเนี้ยติดประดิษฐานไว้ที่ยอดของ วิหารหรือว่าโบสถ์มงแซงมิเชลเลย ซึ่งอันนี้ก็ดังมากก็คือคนปั้นก็คือเป็นเอมมานูเอล เฟรมิเยนะครับเอมานูเอลเฟรมิเยก็คือเป็น ประติมากรชื่อดังของฝรั่งเศสในยุคศตวรรษที่ 19 เหมือนกันก็เป็นคนปั้นให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งดีมากๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วฟังก์ชันนอกจากจะประดับตกแต่งแล้วเนี่ยมันยังทำหน้าที่เป็นสายล่อฟ้าด้วย ก็คือพอฟ้าผ่าปุ๊บมันก็จะเก็บพลังงานลงมาใช้งานในโบสถ์ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันดีมากอะคือฟังก์ชันมันเก๋มากอะไรอย่างเงี้ยกับประติมากรรมอะไรประมาณเนี้ยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือมงแซงมิเชล เป็นไงจ๊ะ นี่คือมงแซงมิเชลทั้งหมดทั้งเรื่องราวแล้วก็สถานที่ที่สวยๆ งามๆอะไรต่างๆ อยู่ที่มงแซงมิเชลหมดเลย ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรียกว่า เคียงคู่กับประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสมาอย่างยาวนานมากๆเลยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็มีคำกล่าวอันหนึ่งที่มันอยู่ในหนังสือ ซึ่งอันนี้ก็แบบรู้สึกเออจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า Le Mont Saint-Michel est pour la France ce que la Grande Pyramide est pour l'Égypte ซึ่งมันก็หมายถึงแบบว่า ถ้าเกิดว่ากองพีระมิดอะ เป็นของอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยมงแซงมิเชลก็คือเป็นของฝรั่งเศส ซึ่งเขาก็เปรียบเทียบให้ฟังนะว่ามันสำคัญขนาดนั้น ซึ่งคนที่พูดก็คือวิกตอร์ อูโกซึ่งก็พูดไว้ในหนังสือเรื่องของ Le Mont Saint-Michel ของเขา นั่นเองซึ่งแบบมันหมายถึงแบบมันคือเป็นอะไรที่แบบตาตรึงติดใจของเขามากๆเป็นอะไรที่แบบเขาชอบแล้วก็รักมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี่พอมาที่นี่ปุ๊บมามงแซงมิเชลก็รู้สึกว่าเออจริง มันตาตรึงมากๆที่นี่คือแบบรู้สึกชอบประทับใจมาตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านเอยอะไรคือแบบดี อยากให้ทุกคนได้มาลองแล้วทุกคนก็จะรู้สึกรักมงแซงมิเชลเหมือนกันโอเค วันนี้เหนื่อยนะครับพูดเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เป็นภูเขาก็เดินก็คือเหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ งั้นวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับมงแซงมิเชลนะครับสำหรับคราวหน้าจะพาไปไหนอะไรยังไงเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะโอเคครับงั้นบ๊ายบายสวัสดีครับ